สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Hill Climb Racing อู้ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่เคย <coughs> เกมนี้โยก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ เห็นเห็นเมื่อสมัยก่อนตอนตอนที่โยยังเด็กๆอ่ะเห็นมีคนเล่นเกมนี้กันเยอะก็เลยไม่เคยเล่นเลยนะ ไม่เคยแตะด้วยแล้วก็เกมนี้มีคนนิยมเล่นกันมากที่สุดเลยนะฮะ เล่นกันเยอะมากมา เหมือนเกมไม่เป็นเกมแนวแข่งรถนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวโยขอลองเล่นหน่อยแล้วกันนะ เริ่มเลย อ๋อให้เราฟิ่งขับไปเลยโอเคทำการฟิ่งไปเลยฮะ โอเคเก็บเงินเหรอ โอ้โอ้มีน้ำมันหมดด้วยเหรอเนี่ย มีเวลาหกสิบวินาทีอ๋อโอเคโอ้ย ดีแล้วรถเกือบล้มแล้วเหมือนว่าเกมนี้จะให้เรา เหมือนว่าเกมนี้เหมือนว่าเป็นเกมรถ รถไต่เขานะฮะเออเหมือนเป็นเกมรถไต่เขารถไต่เขาอะ เร็วๆโอ้โหได้เงินมาตั้งหกพันแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆเลย แต่ต้องระวังรถหน่อยนะฮะเดี๋ยวรถล้มมะ ล้มไปแล้วล้มไปแล้ว เร็ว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 จุ๊บอืม เออเอออย่าล้มอย่าล้มเร็วเข้าเร็วเข้าเวลามันน้ำมันมันจะหมด เลเวลสอง โอ้โหโบนัสด้วย เร็ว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 เอ้ยน้ำมันน้ำมัน น้ำมันโอเคได้มาแล้วครับผมเร็ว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 เฟนไทยอยู่ตรงนู้นเฟนไทยตรงนู้น โอ้โหได้เงินมาตั้งหมื่นเก้าแล้วฮะ เร็ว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 โอ้โหรถ โอเคคว่ำทันที โอ้โหมีการแชทภาพด้วย เดินกันต่ออ๋อแบบว่าให้เราสามารถดัดแปลงรถได้เป็น ปรับจุดอ๋อปรับปรับจุดรถอะเหรอ อันนี้คือเป็นสนามแข่ง แล้วร้านค้ามีอะไรบ้างไหม อ๋อร้านค้าก็ให้เราเติม ผมก็ไม่อยากเติมอะมันเสียเงิน อ๋อเติมอันนี้เติมได้ มาขอปรับจุดหน่อยแล้วกันปรับจุด นี่ดูก่อนนะราคาสี่พันอันนี้อะไรอ่ะ ช่วงล่างจุดศูนย์ จุดศูนย์ท่วงที่ปรับให้ต่ำลงและขับแรงกระแทกที่ดีขึ้น อ๋อเจ้าเนี่ยเหรอมา เอาเจ้านี้หน่อยแล้วกันเพิ่มหน่อยแล้วก็เอาเป็นยาง ยางสักหน่อยแล้วก็อันนี้เพิ่มอีกจุ๊บนี่โอเคอย่างละอันนะฮะมา เราไปเริ่มแข่งกันต่อเลย แต่เราก็อย่าฟิ่งแรงมากเกินไปนะฮะเร็ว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 ไปเลยไปเร็ว ปิ้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บอืมได้ครับได้ครับได้ครับได้ได้ได้โอ้ ไม่ทันอีกแล้ว โอ้โห เกมนี้ต้องใช้ ต้องใช้ความละเอียดความใจเย็นนะฮะเกมนี้ ดูคนสังเกตผมขับมันดิดูเลยเนี่ยดูดูจุดขับติ๊ดติ๊ดค่อยๆกดค่อยๆกด <laughs> ค่อยๆกดนะฮะตอนนี้ กลัวรถมันล้มอีกนะค่อยๆกดค่อยๆกด ตอนเราทำสถิติอยู่ที่หกร้อยเมตรเองเหรอ น่าจะเป็นหกร้อยเมตรแหละครับผม เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ นี่ค่อยๆขับค่อยๆขับค่อยๆขับ เออแนกล่าแนกแรกอะไรอ่ะ เร็ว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 น้ำมันน้ำมันน้ำมันโอเคได้น้ำมันเพิ่มละโอ้ โอ้โหเกือบแล้วครับเกือบแล้วเกือบแล้วจุ๊บจุ๊บโอ้ แล้วเพชรนี่เอาทำเอามาทำอะไรเพชรอะ โอ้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 เดี๋ยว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 อืมอืม อ้าย เอ้ยเราสามารถดูโฆษณาได้นี่ ขอดูก่อนนะเราปรับอันนี้มันคือปรับอะไรอ่ะ เอ็น ดี การปรับปรุงระบบ ระบบเครื่องยนต์เครื่องท่อทั้งหมดจะส่งผลให้เกิด แรงดึงควบคุมได้มากกว่าเดิมอันนี้ล่ะ เครื่องยนต์ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่ดี ขึ้นจะช่วยเพิ่มพลังงานแรงม้าสูงช่วยคุณไต่เขา และกระโดดได้นานขึ้นอ๋อเอานี่เลย จึ๊บโอเคฟื้นเลยฮะ ยานพาหนะอ๋อเราสามารถฟื้นยานพาหนะคันอื่นได้เฮ้ย ฟื้นได้ด้วยเหรอมีอะไรมั่งอ่ะอันนี้รถมอไซค์อันนี้เป็นรถกระบะ กระบะวิบากกระบะวิโก้หรือเปล่า <laughs> รถแทรกเตอร์เหมือนรถตัดเหมือนรถไถหญ้าฮะแล้วก็มีรถ แฮปปี้เวีย รถอะไรนะรถล้อเดียวแล้วก็รถมอไซค์สี่ล้อ อันนี้รถรถบรรทุกทั่วโอ้มีหลายคันเลยเนี่ยมีรถแข่งด้วย เนี่ยดูดิเลื่อนมีหลายคันรถถังยังมีฮะทุกคน เฮ้ยไอคันนี้รถบรรทุกหนึ่งล้านบาทโอ้แพงเกินไปมั้ง แล้วมีรถที่มันราคาถูกๆกว่านี้ไหม อันนี้ใช้เพชรสามร้อยถ้าผมจะซื้อผมต้องเก็บเงินซื้อรถมอไซค์ครอกโอเคมา เราก็เริ่มเกมกันต่อเลยขับเดี้ยงไปแล้วสองครั้งสามครั้งแล้วนี่อะไรอ่ะเหมือนเป็น quest ฮะ quest รับได้ไหมเฮ้ยกดรับ quest ได้ โอ้ได้ละ นี่เงินหนึ่งแสน แป๊บหนึ่งนะ เก็บหนึ่งร้อยเหรียญอ๋อเป็นภารกิจต่อวันแล้วก็เก็บยี่สิบห้า เชื้อเพลิง เก็บยี่สิบห้าเชื้อเพลิงเหรออ๋อน้ำมันเป็นน้ำมันอุ้ยได้เงินมาเยอะเลยทุกคน โอ้ ยานพาหนะเราสามารถซื้อมอไซค์ได้มาผมขอ นี่ซื้อไปเลย ซื้อมอไซค์หน่อยขอดูหน่อยดิปรับจุด ปรับจุดขอโอเคมา ปรับหมด ทุกอันเลยฮะโอเคพร้อมลุยเลย โอ้โหได้เงินเยอะมากได้ซื้อมอไฟสุดหรูแล้วครับ มาเราได้เวลาฟิ่งกันแล้วครับทุกคน ห้ามให้หัวโงกเด็ดขาดเลยฮะโอ้โหแล้วก็ขับแรงกว่าเดิมด้วยย่า แต่อย่าให้คนเขาล้มเด็ดขาดเลยอุ้ยน้ำมัน เหี้ย โอ้ย มีสติฮะ โยจะมีสติให้ดี ค่อยๆขับค่อยๆขับ ติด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 โอเค สะพานนี่น่ากลัวมากเลยสะพานเนี่ย โอเคโอเคค่อยๆโอเคนั่นแหละค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ไปค่อยๆไต่ไป อีกแค่หกร้อยเมตรหกร้อยหกร้อยเมตร โอเคเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง น่าจะเก็บเงินได้ถึงล้านเนาะซื้อรถถังมาเลย <laughs> โอเคภารกิจคือการเก็บเชื้อเพลิงให้ได้มากที่สุดนะฮะ โอ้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 ไม่ล้มนะไม่ล้มนะ โอเคเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงนั่นแหละโอ้โหลูกนาดลูกนาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกนาดลูกนาด โอเค เฮ้ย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  หนึ่งแสนเราไม่ซื้อรถกระบะวีโก้เนี่ยแต่มันจะได้คุ้มอ่ะโอ้โห เสียดายมากๆเลยเนี่ยเอ้ยเราสามารถเปลี่ยนสีรถได้ด้วย อ๋อเราต้องมีถังสีด้วยใช่ไหม แล้วคนล่ะ อ๋อนี่เป็นตัวเหยียบตัวเหยียบเราสามารถเปลี่ยนได้ตัวเหยียบ แล้วคนน่ะคนคืออะไรคนน่ะ เป็นรูปคนอันนี้เอ้ยมีของตกแต่งด้วยเป็นฝัดฮะเราต้องเก็บถังสีได้มากที่สุด โอเคเล่นตาสุดท้ายตาสุดท้ายตานี้ถ้า ถ้าไม่ไปถึงไหนก็จบฮะ <laughs> หงุดหงิด นั่นแหละสถิติใหม่นั่นแหละอืออือน้ำมันน้ำมันโอเคได้แล้วฮะเรียบร้อย ต่อไปก็เส้นชัยตรงนั้น จืบเราต้องกดเบรกด้วยนะฮะถ้าเราไม่กดเบรกนี่ เบรกเบรกเบรก เกมนี้ผมเพิ่งมาเล่นนะได้ของรางวัลเยอะมากมาตอนนี้ขอใช้กระบะวิโก้แค่ครั้งสุดท้ายมา ใช้กระบะวิโก้ก่อนแล้วกันมา นี่กระบะวิโก้ แล้วก็ทำการอัปเดตให้หมดครับอัปเดตให้หมดให้หมด ให้หมดแล้วก็ต่อไปก็เป็นยานพาหนะใหม่โอเคมา ปรับจุดขอเป็นปรับ ปรับสปริงอะช่วงล่างสปริงช่วงล่างแล้วก็ปรับอันนี้ด้วยโอเคเครื่องยนต์ มา เริ่มฮะ ทุกคนดูนะแหม โอ้โหล้อใหญ่เบ้อเริ่ม แบบนี้ก็คุ้มแล้วนะฮะแบบนี้ วู้ แบบนี้ผมจะไม่หงายท้องแล้ว <laughs> มาเราขับไปที่สถิติของเรากันเลยโอ้โหเกือบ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  อะ อืม รถกระบะยังไม่นี่เลย โอเคฮะ ผมขอจบเพียงเท่านี้ฮะ บ๊ายบาย
หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ